ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง เอส เค Auto ศูนย์รวมของนวัตกรรมแห่งอนาคตและการรีวิวเทคโนโลยีป้องกันประเทศยุคใหม่ ที่นี่คือจุดที่เทคโนโลยีพบกับประสิทธิภาพ และปัญญาประดิษฐ์หลอมรวมเข้ากับการออกแบบ ที่ เอส เค Auto เราจะพาคุณไปสำรวจยานยนต์อากาศยานและระบบอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุดจากทั่วโลก และในวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ทรงพลังและชาญฉลาดที่สุดแห่งทศวรรษ นั่นคือขีปนาวุธ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก อาวุธนี้ไม่ใช่เพียงการพัฒนาแบบก้าวต่อของขีปนาวุธทั่วไปเท่านั้น แต่มันคือภาพแทนของอนาคตแห่งสงครามยุคอัจฉริยะอย่างแท้จริง ตั้งแต่ระบบขับเคลื่อนไปจนถึง เอ ไอ เชิงปรับตัวทุกองค์ประกอบของ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง ถูกออกแบบมาเพื่อยกระดับมาตรฐานของเทคโนโลยีอาวุธยุคใหม่ ขีปนาวุธ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง เป็นผลลัพธ์ขององค์การวิจัยขั้นสูงยาวนานหลายปีในด้านอากาศพลศาสตร์ วิศวกรรมระบบขับเคลื่อนและระบบอัตโนมัติถูกออกแบบมาเพื่อความแม่นยำสูงสุดในการโจมตี และสามารถทำงานได้ในทุกสภาพแวดล้อมทั้งทางบก ทางทะเลและทางอากาศโครงการพัฒนานี้เริ่มต้นขึ้นในฐานะโครงการลับที่มีเป้าหมายสร้างระบบรุ่นใหม่ที่สามารถเอาชนะการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ และยังคงโจมตีได้อย่างแม่นยำแม้อยู่ในสภาพการรบที่เข้มข้น ภายในปี สองพันยี่สิบหก มันได้ถือกำเนิดเป็นขีปนาวุธหลายบทบาทที่ล้ำหน้าที่สุด สามารถปรับตัวเข้ากับภารกิจหลากหลายรูปแบบได้อย่างยืดหยุ่น โดยรวมเอาเทคโนโลยีการนำทางด้วย เอ ไอ ระบบหัวรบแบบโมดูลาร์และรูปทรงเรดาร์ล่องหนเข้าไว้ด้วยกันจนกลายเป็นระบบที่คาดเดาได้ยากและทรงอานุภาพที่สุดในสนามรบ หัวใจหลักของ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง คือระบบขับเคลื่อน สอง ขั้นตอนที่ผสมผสานพลังดิบเข้ากับสมดุลของอากาศพลศาสตร์ ขั้นตอนแรกใช้บูสเตอร์เชื้อเพลิงแข็งเพื่อส่งขีปนาวุธเข้าสู่ระดับความเร็วเหนือเสียง จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ สอง ที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบแรมเจ็ตซึ่งสามารถรักษาความเร็วไฮเปอร์โซนิกได้อย่างมั่นคง การผสมผสานนี้ทำให้ขีปนาวุธสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร โดยยังคงความแม่นยำสูงสุดการเปลี่ยนขั้นของเครื่องยนต์ถูกควบคุมด้วยเซ็นเซอร์ เอ ไอ ที่วิเคราะห์อุณหภูมิความสูงและความหนาแน่นของอากาศแบบเรียลไทม์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเผาไหม้และแรงขับ ระบบอัจฉริยะนี้ทำให้ขีปนาวุธสามารถปรับตัวตามสภาพบรรยากาศได้ทันทีและรักษาเส้นทางการบินที่มั่นคงในทุกสภาพอากาศ ความล่องหนคืออีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นของ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง โครงสร้างภายนอกถูกสร้างจากวัสดุดูดซับเรดาร์และชั้นคอมโพสิตที่ช่วยลดการตรวจจับทั้งจากเรดาร์และระบบอินฟราเรด รูปทรงของตัวขีปนาวุธถูกออกแบบให้มีลักษณะพลิ้วตามหลักอากาศพลศาสตร์แบบลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์และลดการแผ่รังสีความร้อน ด้วยเทคโนโลยีการเคลือบนาโนระดับสูง ขีปนาวุธสามารถลดลายเซ็นความร้อนของตัวเองจนแทบจะมองไม่เห็นบนเรดาร์ทั่วไป ระบบระบายความร้อนแบบปรับอุณหภูมิอัตโนมัติช่วยกระจายความร้อนจากเครื่องยนต์ให้ทั่วพื้นผิว ลดโอกาสที่ศัตรูจะตรวจจับได้ในขณะบินด้วยความเร็วสูง อีกหนึ่งนวัตกรรมที่โดดเด่นคือระบบนำทางและควบคุมของ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง ซึ่งใช้เทคโนโลยีการนำทางด้วยควอนตัมผสานกับการประสานข้อมูลดาวเทียม เอ ไอ ในตัวจะวิเคราะห์ภูมิประเทศรูปแบบลมและการรบกวนสัญญาณจากข้าศึกเพื่อปรับเส้นทางแบบเรียลไทม์ทำให้ขีปนาวุธสามารถเดินทางและปรับตัวได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพาการควบคุมภายนอก และยังคงความแม่นยำระดับจุดศูนย์กลาง ระบบนี้ยังสามารถระบุเป้าหมายที่เคลื่อนที่หรือซ่อนตัวได้ด้วยอัลกอริทึมการทำนายภาพขั้นสูงทำให้มันสามารถล็อกเป้าทั้งบนบกและทางทะเลได้อย่างแม่นยำเกือบสมบูรณ์แบบ ระบบหัวรบของ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง ถูกออกแบบให้เป็นแบบ modular ซึ่งสามารถเปลี่ยนหัวรบได้ตามภารกิจ เช่นหัวรบแรงระเบิดสูงสำหรับทำลายเรือรบ หรือหัวรบเทอร์โมบาริกแบบเจาะลึกสำหรับเป้าหมายใต้ดิน โครงสร้างนี้ช่วยให้การบำรุงรักษาและการเตรียมใช้งานทำได้รวดเร็วขึ้นโดยไม่ต้องปรับระบบนำทางใหม่ทุกครั้ง ทำให้ขีปนาวุธพร้อมปฏิบัติการอยู่เสมอในทุกสถานการณ์ ในด้านสมรรถนะ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง จัดว่าอยู่ในระดับขีปนาวุธที่เร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วสูงกว่าแมคหกซึ่งแทบไม่มีระบบต่อต้านใดสามารถสกัดได้ทัน ระบบปีกควบคุมอัจฉริยะที่ปรับรูปร่างได้ตามแรงดันอากาศและไมโครทรัสเตอร์ช่วยให้ขีปนาวุธสามารถหลบหลีกการโจมตีจากระบบป้องกันได้อย่างชาญฉลาด เทคโนโลยีโพลิเมอร์ไฟฟ้าเชิงตอบสนองช่วยให้พื้นผิวควบคุมเปลี่ยนรูปได้ทันทีระหว่างการบิน เพิ่มความคล่องตัวสูงสุดในทุกระยะ ภายในของ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง ใช้โปรเซสเซอร์แบบ Neuromorphic ซึ่งจำลองการทำงานของสมองมนุษย์ ทำให้ขีปนาวุธสามารถเรียนรู้จากข้อมูลการบินของตัวเองและปรับปรุงสมรรถนะในภารกิจต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง กล่าวคือยิ่งถูกใช้งานมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งฉลาดและแม่นยำขึ้น เอ ไอ ภายในไม่ได้แค่ควบคุมการบินเท่านั้น แต่ยังจัดการพลังงานระบบป้องกันการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ และการระบุตำแหน่งเป้าหมายด้วยตัวเองอย่างอัตโนมัติ ด้านความปลอดภัยและการสื่อสาร D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง ใช้ระบบสื่อสารแบบเข้ารหัสควอนตัมที่ไม่สามารถถูกแฮ็กหรือรบกวนได้ ข้อมูลการติดต่อระหว่างขีปนาวุธและศูนย์ควบคุมจะถูกตรวจสอบความถูกต้องตลอดเวลา หากตรวจพบความผิดปกติขีปนาวุธจะเข้าสู่โหมดอัตโนมัติทันทีเพื่อดำเนินการตามภารกิจที่ตั้งโปรแกรมไว้ หรือหากสถานการณ์คับขันสามารถทำการทำลายตัวเองในเขตปลอดภัยได้เพื่อป้องกันการถูกยึด ระบบนี้ไม่เพียงเพิ่มความปลอดภัยแต่ยังสะท้อนแนวคิดการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรมในสงครามยุคใหม่ ในแง่การใช้งาน D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง มีความยืดหยุ่นสูงสามารถยิงได้จากฐานภาคพื้นดินเรือรบหรือเครื่องบินระบบปล่อยแบบคูลอน ช่วยลดร่องรอยความร้อนขณะปล่อยตัว ทำให้ยากต่อการตรวจจับนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเข้ากับแท่นยิงหลากหลายประเภทโดยไม่ต้องดัดแปลงโครงสร้างมากนัก ทำให้เหมาะสำหรับกองทัพหลายประเทศที่ต้องการระบบอาวุธอเนกประสงค์ การอัปเกรดในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก มุ่งเน้นไปที่การวางแผนภารกิจด้วย เอ ไอ และการปรับตัวตามสภาพแวดล้อมก่อนการยิง เอ ไอ จะวิเคราะห์ระยะทางเป้าหมายทิศทางลมความสูงและการรบกวนแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อคำนวณเส้นทางที่ประหยัดพลังงานและปลอดภัยที่สุด ระหว่างการบินก็จะปรับเส้นทางตามสภาพอากาศได้อัตโนมัติ เพื่อให้ความแม่นยำคงที่ตลอดเวลา ระบบนี้ทำให้ขีปนาวุธสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างอิสระราวกับนักรบอัจฉริยะในสนามรบ ในด้านความทนทานโครงสร้างของ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง ทำจากคอมโพสิตไทเทเนียมคาร์บอนเสริมใยบอรอน ให้ความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา สามารถทนแรง G มหาศาลและอุณหภูมิกว่า หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส โครงสร้างแบบรังผึ้งช่วยกระจายแรงกดได้ทั่ว ทำให้ทนต่อแรงดันขณะบินด้วยความเร็วสูงมากได้โดยไม่เสียรูป ระบบตรวจวัดภายในจะคอยประเมินการทำงานของชิ้นส่วนและส่งข้อมูลกลับไปยังฐานควบคุมแบบเรียลไทม์ เพิ่มความน่าเชื่อถือและยืดอายุการใช้งาน ผลการทดสอบจากการจำลองการรบแสดงให้เห็นว่า D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง มีความแม่นยำกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แม้ในสภาพที่มีการรบกวนสัญญาณหนักและมีเหยื่อลวงมากมาย มันยังคงสามารถรักษาเส้นทางและล็อกเป้าหมายได้อย่างเสถียร ในการทดสอบภาคทะเลขีปนาวุธสามารถโจมตีเรือที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงได้โดยไม่ถูกเรดาร์ตรวจจับ อีกทั้งยังสามารถแยกแยะระหว่างเป้าหมายจริงกับเป้าหมายลวงผ่านระบบรู้จำภาพด้วย เอ ไอ ได้อย่างแม่นยำ นอกจากสมรรถนะแล้วขีปนาวุธรุ่นนี้ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โดยใช้เชื้อเพลิงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้ กระบวนการผลิตยังลดของเสียและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับแนวคิดการพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศแบบยั่งยืน ในด้านเศรษฐกิจ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง ถือว่าคุ้มค่ามากเนื่องจากเป็นระบบแบบอเนกประสงค์ ไม่จำเป็นต้องพัฒนาขีปนาวุธหลายรุ่นสำหรับภารกิจต่างกัน การฝึกและซ่อมบำรุงจึงง่ายขึ้น ลดต้นทุนโดยรวมของกองทัพอีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับโครงสร้างควบคุมที่มีอยู่แล้วได้ทันที ทำให้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับประเทศที่ต้องการยกระดับระบบป้องกันโดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ ในเชิงกลยุทธ์ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง คือจุดเปลี่ยนของแนวคิดสงครามยุคใหม่ มันแทนที่อาวุธแบบใช้พลังทำลายล้างสูงด้วยระบบที่เน้นความแม่นยำและความฉลาด เทคโนโลยี เอ ไอ และความเร็วเหนือเสียงช่วยให้กองทัพมีพลังในการป้องกันที่แม่นยำและมีความรับผิดชอบมากขึ้น ขีปนาวุธสามารถตัดสินใจตามข้อมูลจริงในสนามรบได้ทันทีโดยแทบไม่ต้องพึ่งพาการสั่งการของมนุษย์ โดยสรุปแล้วขีปนาวุธ D หนึ่ง หนึ่ง A D T L สอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงการพัฒนาเทคโนโลยีอาวุธอีกก้าวหนึ่ง แต่มันคือการปฏิวัติแนวคิดแห่งสงครามสมัยใหม่อย่างแท้จริง ด้วยการผสานพลังของความเร็วเหนือเสียง ปัญญาประดิษฐ์ระบบล่องหนและโครงสร้างแบบยืดหยุ่นเข้าไว้ด้วยกัน ทำให้มันพร้อมครองอากาศและทะเลในศตวรรษหน้าได้อย่างแท้จริง สำหรับประเทศที่นำไปใช้งานมันไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีระดับโลก คุณกำลังรับชม เอส เค Auto แหล่งรวมรีวิวเทคโนโลยีและระบบป้องกันประเทศที่ล้ำยุคที่สุด หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตจากเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปของ เอส เค Auto